ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ลิเวอร์พูลเลื่อนปรีซีซั่นหลังการเสียชีวิตของดิโอโก้ โชตา บี บี ซี สื่ออังกฤษรายงานข่าวว่าลิเวอร์พูลตัดสินใจเลื่อนการกลับมารายงานตัวช่วงปรีซีซั่นหลังต้องเจอกับข่าวเศร้าของดิโอโก้ โชตากองหน้าทีมชาติโปรตุเกสที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่ประเทศสเปน เดิมทีนักเตะกลุ่มแรกของหงส์แดงจะเริ่มเดินทางมารายงานตัวที่ แอคซ่า Training Center ศูนย์ฝึกซ้อมของสโมสรในวันศุกร์ที่ สี่ กรกฎาคม เพื่อทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายเบื้องต้น อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลระงับการกลับมารายงานตัวในวันศุกร์ไปก่อน หลังเจอกับข่าวร้าย โดยจะให้มารายงานพร้อมกับนักเตะอีกกลุ่มใหญ่ที่จะกลับมาในวันจันทร์ที่ เจ็ด กรกฎาคมนี้ ร่างของโชต้าและอันเดน้องชายถูกส่งกลับมาประเทศโปรตุเกสแล้ว เพื่อให้เพื่อนร่วมชาติได้ไว้อาลัยตั้งแต่วันศุกร์ ก่อนจัดพิธีศพที่เมืองเซาคอสเม่ในวันเสาร์ที่ ห้า กรกฎาคมนี้ โมซาลาห์ใจสลายโพสต์อาลัยโชต้ายากจะยอมรับว่าเขาไม่อยู่แล้ว ซาลาห์ซึ่งยกเลิกช่วงเวลาพักที่เหลืออยู่เพื่อที่จะกลับไปยังประเทศอังกฤษเร็วขึ้น หลังโชต้าเสียชีวิต โพสต์ข้อความผ่าน X แพลตฟอร์มยอดนิยมว่าเป็นเรื่องยากจะทำใจยอมรับได้ว่าจะไม่ได้เห็นดาวเตะชาวโปรตุเกสร่วมฝึกซ้อมช่วงปรีซีซั่นอีกต่อไป ผมหมดคำพูดจริงๆ ผมไม่เคยคิดว่าจะมีอะไรที่ทำให้ผมกลัวการกลับมาลิเวอร์พูลหลังช่วงพักผ่านจนกระทั่งเมื่อวานนี้ เพื่อนร่วมทีมเข้ามาและจากไป แต่มันไม่ใช่แบบนี้ มันยากที่จะยอมรับได้ว่าดิโอโก้จะไม่ได้อยู่ที่นั่นตอนที่เรากลับมาผมขอเป็นกำลังใจให้กับภรรยาลูกๆและแน่นอนพ่อแม่ของเขาที่ต้องสูญเสียลูกชายทั้งสองคนแบบปัจจุบันทันด่วน สำหรับคนที่ใกล้ชิดดิโอโก้และอันเดน้องชายของเขา พวกเขาทุกคนต้องการกำลังใจอย่างมาก พวกเขาจะไม่มีวันถูกลืมแน่นอน ซาลาห์ระบุ ทางนี้สตาร์กองหน้าทีมชาติอียิปต์กับโชต้าได้เล่นร่วมกันที่ลิเวอร์พูลเป็นจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ นัด ซึ่งการประสานงานของคู่นี้ทำให้เกิดประตูทั้งหมด สิบเก้า ลูกด้วยกันและคิงโมถือเป็นนักเตะที่เขาได้เล่นร่วมกันมากที่สุด เป็นอันดับสองรองจากรูเบนเนเวสเลยทีเดียว น้ำตากัปตัน จอร์แดนเฮนเดอร์สันวางดอกไม้ไว้อาลัยโชต้าหน้าสนามแอนฟิลด์ เฮนเดอร์สันและโชต้าเคยลงเล่นร่วมกันระหว่างฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึง สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม คว้าแชมป์ร่วมกัน สอง รายการคือ เอฟ เอ คัพ และคาราบาวคัพ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง หลังทราบข่าวเศร้าเฮนเดอร์สันวัย สามสิบห้า ปี ซึ่งปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม รองแชมป์เอเรดิวิซีเนเธอร์แลนด์ซีซั่นล่าสุด ได้โพสต์ข้อความไว้อาลัยผ่านอินสตาแกรมเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา โดยระบุว่าโชต้าเป็นเกียรติที่ได้แชร์สนามกับนาย แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือมิตรภาพที่เรามีร่วมกัน เสียงหัวเราะนอกสนามการหาวิธีกวนประสาทเจมส์มิลเนอร์ที่เราก็ทำไม่เคยสำเร็จ นายคือคนที่เต็มไปด้วยพลังงานบวกและเสียงหัวเราะ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่นายมอบให้โลกใบนี้ เราจะคิดถึงคุณเสมอ นอกจากนี้บนช่อดอกไม้ที่เฮนเดอร์สันวางไว้นั้นยังมีข้อความเขียนด้วยลายมือระบุว่าขอให้ไปสู่สุคติเพื่อนรัก พร้อมกับน้องชายของคุณอันเด เราจะคิดถึงคุณเสมอ ด้วยรักจากเฮนโดและครอบครัว อย่างไรก็ตามในการเดินทางมายังถิ่นเก่าครั้งนี้ เฮนโดได้ร้องขอความเป็นส่วนตัวและงดการให้สัมภาษณ์ใดๆ ในช่วงเวลาแห่งความโศกเศร้า เมนเดสร่ำให้ร่วมรับร่างโชต้าพร้อมครอบครัวฮอเก้เมนเดสเอเย่นของดิโก้โชต้ากองหน้าผู้ล่วงลับถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่ หลังเดินทางไปพบครอบครัวนักเตะระหว่างเดินทางไปรับศพที่แดนกระทิง โชต้าและอันเดซินวาน้องชายประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เสียชีวิตที่สเปนเมื่อวานนี้ โดยร่างของทั้งคู่ถูกส่งกลับมาโปรตุเกสบ้านเกิดเมื่อคืนนี้ และจะมีพิธีฝังอย่างเป็นทางการเช้าวันเสาร์ที่เมืองกอนโดมาบ้านเกิดเมนเดสเอเย่นคนดังเดินทางไปยังสเปนเพื่อไปพบกับแม่ของโชต้าที่เดินทางไปรับศพ โดยเขาให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตา เราเสียคนที่ยอดเยี่ยมไปสองคน ดิโอโก้คือตัวอย่างของการเป็นคน สามีลูกชายและความเป็นมืออาชีพ ผมยังแทบไม่อยากเชื่อเลย มันยากลำบากจริงๆ ผมยังไม่อยากจะเชื่อเลย มันยากลำบากสำหรับผมมากนะ เขาเป็นสามีที่ยอดเยี่ยมและเป็นมืออาชีพชั้นยอดขบวนเคลื่อนศพเดินทางออกจากเมืองซาโมราไปยังเมืองกอนโดมา ซึ่งถึงจุดหมายปลายทางเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมา ทั้งนี้มาเซโลเดซูซาประธานาธิบดีของโปรตุเกสยืนยันว่าเขาจะเดินทางมาร่วมงานศพของสองพี่น้องด้วย ผู้คนนับร้อยต่อคิวร่วมพิธีไว้อาลัยโชต้า ผู้คนนับร้อยคนต่อแถวแสดงความเคารพเป็นครั้งสุดท้ายให้กับดิโก้โชต้า ซุปเปอร์สตาร์หงแดงลิเวอร์พูลผู้ล่วงลับ ณ โบสถ์แห่งเมืองกอนโดมาใกล้ๆกับปอร์โต แฟนบอลจำนวนมากต่อแถวยาวคดเคี้ยวไปทั่วเมืองเล็กแห่งนี้ของโปรตุเกสเพื่อรำลึกถึงวีรบุรุษแห่งพรีเมียร์ลีกอย่างโศกเศร้าก่อนพิธีศพในวันพรุ่งนี้ผู้ไว้อาลัยร่ำไห้พร้อมถือดอกกุหลาบและผ้าพันคอทีมชาติเพื่อถวายเกียรติแก่โชต้าฮีโร่ที่เพิ่งคว้าแชมป์ยูฟ่าเนชั่นลีกร่วมกับทีมชาติโปรตุเกสเมื่อไม่ถึงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาจากภาพมุมสูงเผยให้เห็นแถวยาวเหยียดจากโบสถ์เล็กไปจนถึงโบสถ์ใหญ่ใกล้เคียงซึ่งจะใช้จัดพิธีศพในวันพรุ่งนี้ภรรยาและครอบครัวของโชต้าหัวใจแตกสลายร่วมอยู่ในงานไว้อาลัยและเฝ้าศพของอดีตกองหน้าวูฟและน้องชายของเขาอันเดซินวาขณะที่โลกฟุตบอลต่างร่วมไว้อาลัยต่อการจากไปของทั้งคู่ในวันนี้ลุตคาโดโซภรรยาของโชต้าเดินเข้าสู่โบสถ์เซาคอสเมในกอนโดมาหลังนำร่างสามีกลับมาจากสเปนเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเมืองกอนโดมาที่อยู่ใกล้กับปอร์โตคือสถานที่ที่ทั้งคู่พบกันและเริ่มต้นความรักตั้งแต่วัยรุ่นพวกเขาเพิ่งแต่งงานกันเมื่อไม่ถึงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาและมีลูกด้วยกันสามคนเชื่อกันว่าศพของโชต้าและน้องชายถูกตั้งอยู่ใน ชาเปลออฟเรดซึ่งอยู่ด้านหลังของโบสถ์หลักหลุยส์มอนเตเนโกรนายกรัฐมนตรีโปรตุเกสก็เข้าร่วมงานไว้อาลัยครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกับฮอร์เก้เมนเดสเอเย่นส่วนตัวของโชต้าส่วนประธานาธิบดีมาเซโลเดซูซามาถึงในภายหลังบรรยากาศด้านนอกโบสถ์เซาคอสเม่วันนี้เต็มไปด้วยความเงียบสงบและความเคารพมีการวางกำลังตำรวจอย่างหนาแน่นเจ้าหน้าที่ปิดถนนและติดตั้งรั้วใกล้โบสถ์แม้แต่บนท้องถนนร้านอาหารและคาเฟ่ในย่านชานเมืองปอร์โตบรรยากาศก็เงียบงันและโศกเศร้าเช่นเดียวกันพิธีไว้อาลัยอย่างเป็นทางการมีกำหนดเริ่มต้นเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาโดยประธานาธิบดีดีเดซูซาร่วมแสดงความเคารพครั้งสุดท้ายในช่วงเวลาดังกล่าวก่อนพิธีศพจะจัดขึ้นในโบสถ์ข้างเคียงในเวลา สิบนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าเหล่าคณะตัวแทนของสโมสรลิเวอร์พูลและเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปที่นำโดยไมเคิลเอ็ดเวิร์ดและริชาร์ดฮิลรวมไปถึงผู้บริหารคนอื่นๆเดินทางถึงประเทศโปรตุเกสเพื่อร่วมพิธีศพของดิโก้โชตาและอังเดซินวาที่โบสถ์คาเปลัสเดอเลเซอร์ซิเกาในย่านฟานเทนฮาสทั้งนี้เตียอาโกอาคันตาราฟาบินโยและเบเดโดซินวาเองก็เดินทางไปที่นั่นด้วยเช่นกันดาร์วิน นูนเญซ ลอเลนามานาสภรรยาเองก็เดินทางไปบอกลาเดียโก้โชตาเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลเป็นครั้งสุดท้ายเช่นกัน ซี เอ็น เอ็น โปรตุเกสรายงานว่าณตอนนี้เพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลหลายๆคนเดินทางมาถึงโปรตุเกสแล้วเพื่อแสดงความเคารพและบอกลาเดียโก้โชตาแล้วคนที่เดินทางไปตอนนี้ก็มีทั้งแน่นอนว่านำโดยอาร์เนอร์กัปตันเฟอร์กิลฟานไดจอร์แดนเฮนเดอร์สัน วาตารุเอนโดเฟเดโกเคียซาควีวินเคลเลเฮอร์แอนดูโรเบร์ตสันเคอร์ติสโจนและคอนเนอร์แบรดลีย์ส่วนฟาบินโยเตียโกอาคันตาราและดาวินนูนเยสนั้นเดินทางไปถึงก่อนหน้านั้นแล้วและพวกเขาอยู่ในกลุ่มผู้ไว้อาลัยแล้ว Life Forever Oasis ร่วมรำลึกโชต้ากลางคอนเสิร์ตแรกในรอบ สิบหก ปี Oasis วงดนตรีระดับตำนานร่วมรำลึกถึงเดียโก้โชต้าอดีตกองหน้าลิเวอร์พูลที่เพิ่งเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ สำหรับการร่วมรำลึกจากทางวงนั้นมีขึ้นในงานคอนเสิร์ต Oasis Live ยี่สิบห้า ทัวร์ที่เมืองคาร์ดิฟประเทศเวลส์วันที่ สี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยนี่ถือเป็นการขึ้นแสดงสดครั้งแรกของวงในรอบ สิบหก ปี หลังจากก่อนหน้านี้พวกเขาแยกวงกันไปท่ามกลางความบาดหมางระหว่างเลียมกาลาเกอร์กับโนเอลกาลาเกอร์สองพี่น้องที่เป็นสมาชิกคนสำคัญของวง ทั้งนี้ในตอนที่ถึงคิวเล่นเพลง Life Forever ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยได้ประมาณว่าอยู่ยั่งยืนไปตลอดกาลนั้นทางวงก็ฉายภาพโชต้าในชุดแข่งลิเวอร์พูลขึ้นกลางจอขนาดใหญ่จนสร้างความประทับใจให้กับหลายคนกัปตันจอร์แดนเฮนเดอร์สันถึงคนบนฟ้าดิโอโก้โชต้าบอกตามตรงผมไม่เชื่อเลยว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นและสิ่งแรกสิ่งเดียวที่ผมคิดได้ก็คือครอบครัวของดิโอโก้และอังเดเพราะมันเกินกว่าจะจินตนาการได้ว่าคุณทุกคนต้องทนทุกข์ทรมานมากแค่ไหน และด้วยคำอธิษฐานความรักและการสนับสนุนของพวกเราอยู่กับคุณตอนนี้และตลอดไป ฉันรู้สึกยินดีที่ได้แบ่งปันสนามกับนาย แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือมิตรภาพ ความสนุกสนานทั้งหมดที่เรามีทั้งในและนอกสนาม และสิ่งที่เราพยายามร่วมกันในการหาทางทำให้มิลลี่ หรือเจมมิลเนอร์หงุดหงิด และโดนปรับโทษซึ่งเราไม่เคยทำมันได้เลย นายถ่ายรูปของฉันตอนฉันหลับบนรถบัส แล้วจากนั้นก็ส่งมันมาให้ฉันดูทีหลัง ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ฉันคิดถึงมัน และหัวเราะกับมันได้เสมอ นายเป็นคนที่น่าอยู่ใกล้ด้วยจริงๆ และฉันรู้ว่ารูธและครอบครัวของนายมีความหมายต่อนายมากแค่ไหน และฉันรู้ว่านายจะมองดูพวกเขาอยู่เสมอ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่นายนำมันมาสู่โลกใบนี้ และเราทุกคนจะคิดถึงนายนะเพื่อน หลับให้สบายไปพร้อมกับอังเดน้องชายของนาย รักนายเสมอนะ เพื่อนเกลอ วาย เอ็น ดับเบิลยู เอ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ